ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ไม่อยากสวย แต่อยากนอน นักร้องสาวชื่อดัง โอดทำงานหนักจะตาย พร้อมเปลือยหน้าสด ลั่นแรง นักร้องสาวชื่อดังที่ไม่มีใครไม่รู้จัก วีวิโอเลตล่าสุดออกมาโอดทำงานหนักจะตาย พร้อมเปลือยหน้าสดก่อนลั่นแรง เป็นชะนี นี่เหนื่อยนะ สำหรับนักร้องสาวสวย วีวิโอเลตที่ตอนนี้ดูเหมือนงานจะรัดตัวไปหมด ทั้งเดินหน้าทำงานทั้งงานเพลง งานโฆษณา และถ่ายแบบ จนเจ้าตัวแทบไม่มีเวลาดูแลตัวเอง ไม่มีเวลาพบปะเพื่อนฝูง หรือแม้กระทั่งหวานใจหนุ่มเก้าจิรายุ ก็แทบไม่ได้เจอ ล่าสุดวีวิโอเลตขอระบายความเหน็ดเหนื่อยที่ไม่ไหวทั้งร่างกายและจิตใจ ด้วยการเซลฟี่หน้าสดตัวเอง ให้เห็นกันชัดๆทุกรายละเอียด สีหน้าอดทนอดกลั้นเหลือเกิน ก่อนจะโพสต์ลงทวิตเตอร์ส่วนตัว เพื่อระบายความในใจระบุว่า โว้ยทำงานเยอะจะตายอยู่แล้ว เวลานอนพักแทบไม่มี สุขภาพต้องดูแล ต้องออกกำลังกาย จะเอาเวลาที่ไหนไปออกจ๊ะ ทุกวันนี้แทบจะไม่ได้เจอหน้าเพื่อน เจอแฟน เมนก็ยังต้องเป็น แค่รับมือกับอารมณ์ตัวเอง ก็เหนื่อยละจ้ะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ยังต้องสวยด้วย เป็นชะนี นี่เหนื่อยนะ เอาจริง ทำเอาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์เป็นห่วง และให้กำลังใจ ขณะที่วีวิโอเลตคอมเมนต์กลับด้วยว่า ขี้เกียจสวยแล้ว ไม่จำเป็น อยากนอนค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าเรียกว่าเธอคนนี้เป็นสายนอนตัวจริง ฮ่าฮ่าฮ่าขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ